สวัสดีครับกลับมาพบกับบอมนะครับจาก Image Head Channel นะครับนะก็มารีวิวโมเดลเรซินกันอีกเช่นเคยนะครับ คราวนี้เนี่ยเห็นกล่องสีน้ำตาลนะฮะเป็นเรซินอีกแล้วนะครับ ก็เป็นเรซินนะครับจากค่าย G5 Studio นั่นเองนะฮะ คลิปที่แล้วเนี่ยล่าสุดเลยก่อนหน้า Special EP ที่เป็น ให้ชมบรรยากาศประเทศญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ก็ได้มาจากบิงโกเหมือนกันนะครับ ถือว่าโชคดีนะฮะไปเล่นครั้งที่2เพจเดิมนะฮะได้2ครั้งติดเลยอันนี้คือไม่ได้โม้พูดจริงนะครับ10 ลูกเอา1ลูกนะครับได้อีกแล้วนะตัวนี้ก็เป็นมังกี้ดีลูฟี่เหมือนกันนะครับเป็นค่าย G5 Studio เหมือนกันนี่ครับกล่องก็ประมาณนี้นะฮะ ไงโชคดีไหมโชคดีไหม พูดจริงนะโชคดีจริงนะได้2รอบจริงๆนะครับแล้วรอบกล่องก็อย่างนี้มันไม่เห็นอะไรมากนะครับเพราะว่าเป็นกล่องสีน้ำตาลด้านนอกธรรมดานะครับเดี๋ยวเรามา unbox ดูข้างในกันเลยนะครับว่าจะเป็นตัวรูปร่างแบบไหนกันนะครับ เราออกมาจากกล่องสีน้ำตาลแล้วนะครับก็จะมีรูปหน้าลูฟี่นะครับแบบนี้นะก็เป็นหมัดที่จะเหมือนฮาคิเนาะแล้วก็เขียนว่า The Fifth Emperor of the Sea นะครับลูฟี่น่าจะเป็นแปลว่า จักรพรรดิคนที่5ถึง5จักรพรรดิแห่งท้องทะเลเนาะแต่จริงๆจักรพรรดิมันมีแค่4คนใช่ไหมในเรื่อง นะด้านบนก็เขียนว่าลูฟี่นะครับ ด้านล่างเขียนว่า G5 Studio แล้วก็ด้านหลังเป็น ธงตราสัญลักษณ์ของโจรสลัดกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั่นเองโอเคมา unbox กันเลยอุ้ยแกะตรงไหนเอ่ย แกะตรงนี้ กล่องค่อนข้างบุบนะครับรอบนี้มา ชื่อ น่าจะเป็นมือหนึ่งอีกหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะว่าได้มือหนึ่งหรือมือสองมา เนี่ยแต่ว่าเนี่ยรอยสติกเกอร์อะไรพวกนี้กับซองการ์ดอะไรยังไม่ได้แกะเลยน่าจะเป็นมือหนึ่งนะครับที่ได้มา ก็ซื้อมาตอนจับอะ400กว่าบาทอะประมาณนี้ต่อ1เบอร์ครับซื้อไปเบอร์เดียวได้เลย <laughs> ฟลุกอีกแล้วนะครับท่าน เพจชื่อว่าโมเดลวันพีซนะครับที่ผมได้มาก็เขาบอกว่าราคาประมาณ 3,000 ปลายๆเลยทีเดียวนะประมาณ 3,900 เลยสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลย ชึบ มาแล้วครับ เป็นลูฟี่เวอร์ชันนั่งบัลลังก์นะนี่เดี๋ยวขอดูเบอร์ก่อนแล้วกันนะ ว่าได้เบอร์อะไร หรือดูที่หลังแล้วกันเรามาดูตัวเรซินกันก่อน แบบนี้นะครับก็มีทั้งหมดประมาณ 3-4 part 1 2 3 4นะถ้านับ part ใหญ่ก็มีแค่2 part นะครับ มาเรามาดูกันที่บัลลังก์ก่อนเลย ปึ๊บ นี่ อันนี้เป็นพลาสติกห่อมานะปกติเป็นกระดาษสาใช่ไหม นี่ เป็นเรซินนะครับแข็งแรงทนทานแต่ผมว่าตัวเกียร์4ที่ได้ครั้งที่แล้วสวยกว่าเนาะแต่อันนี้ก็เป็นเรซินเหมือนกันนะจาก IG5 ด้วยเป็นบัลลังก์นะครับเป็นบัลลังก์เหมือนพระราชาแล้วก็มีเปลวไฟลุกขึ้นมานะครับด้านข้าง เป็นแบบเรซินใสนะด้านข้างนะฮะ แล้วก็มีหมวกด้วยเห็นไหมเป็นหมวกพระราชานะครับ แสงเห็นไหมผมไม่แน่ใจว่ามันชัดหรือเปล่านะครับมันอาจจะมืดๆนิดนึงนะ นี่แล้วก็ตรงด้าม ที่พักมือนะครับที่พักแขนเป็นรูปเหมือนสิงโตไหมไม่สิงโตก็หน้าคนอะ ดูดิแบบนี้นะฮะ ด้านหลังดูซิ นะโลโก้ตรงนี้เป็นโลโก้ของรัฐบาลโลกนะครับ นะเป็นเหมือนกันเลยทั้งหน้าทั้งหลังนะแล้วก็มีอักษรยึดยือไม่รู้แปลว่าอะไรอาจจะ มาจากอักษรพวกในตัวโพนิคลิฟหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับส่วนด้านล่างก็เป็น เป็นเหมือนคล้ายๆแบบเป็นผ้าที่แบบว่ากันลื่นนะครับ สักหลาดอะไรประมาณนี้นะ โอเคไปแล้วหนึ่งส่วนนะครับสำหรับฐานก็เป็นไดโอรามาเล็กๆนะ มาดูกันที่ body กันบ้าง นี่ห่อกระดาษสามาเหมือนกัน นะครับ สวยมากนะครับหน้าคือเหมือนจริงๆ เหมือนมากครับ ทำท่าเหมือนอ๋อจะใช้แขน แต่ว่าแขนยังไม่ได้ใส่แขนน่าจะเป็น ที่ใช้พลังฮาคินะครับ นี่ดูหน้าตา ทำออกมาได้ดีมากๆครับ กล้ามนะครับกล้ามท้องซิกแพคอะไรแบบนี้นะ ดูด้านหลังกันบ้าง ผ้าคลุมนะครับทำออกมาแจ่มเลยทีเดียวนะรอยยับการเฟดสี ด้านหลังครับแบบนี้ นี่ด้านในมีเหมือนเป็น texture นะเป็นเหมือน texture ว่าเป็นแบบเป็นหนังอะ ก็หมวกลงรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างดีเลยทีเดียวสำหรับหมวกในรอบนี้ เพราะว่ามันใหญ่เนาะแต่ตรงไอตัวเกียร์สี่ที่เคยรีวิวอาจจะหมวก texture หรือรายละเอียดของหมวกจะไม่เยอะเท่านี้นะอันนี้จะดูเยอะกว่านิดนึงนะครับ แล้วก็เดือยที่เสียบน่าจะเป็นแม่เหล็กเหมือนกันแต่อันนี้ยาวเลยทีเดียวนะฮะ มาดูชิ้นส่วนต่อไปครับ อันนี้เป็นเหมือนกาวดินที่มีให้ทุกอันเนาะ เนี่ยที่เอาไว้แบบล็อก เผื่อหลวมอะไรอย่างนี้ นี่อะไรล่ะ อ๋อนี้เป็นแบบ เป็น ใบค่าหัวนะครับเป็นใบค่าหัวอันนี้ค่อนข้างเล็กเลยทีเดียว มีถอดได้ด้วยนะ เนี่ย ถอดกันแล้วกัน นี่เห็นไหมฮะ เป็นใบประกาศใบค่าหัวนะครับประกาศใบจับของลูฟี่นั่นเอง Dead or Alive ก็คือเป็นหรือตายก็ได้อันนี้เดี๋ยวดูก่อนนะราคาหัวเท่าไหร่ เป็น 5,000 ล้านแล้วนะครับ 5,000 ล้านหรือ500 ล้านวะ500 ล้านดิใช่ไหมนี่500 ล้านใช่ไหม หลักมันเยอะงงจำไม่ได้เพราะล่าสุดลูฟี่มันค่าหัวมันเกิน500 ล้านแล้วไม่ใช่หรอ นะประมาณนี้นะครับก็เป็นแผ่นเหมือนแผ่นค่าหัวแล้วก็มีมีดมาให้นะครับดูมีด มีดนี้อาจจะเล่นกับ1 ต่อ 12ได้เลยนะฮะ ก็เป็นมีดเล็กๆนี่เห็นไหมแต่สวยนะสีเป็นเมทัลลิกนะครับเป็นสีทอง ทำจับสวยมากแล้วก็ปักลงไปบนกระดาษแบบนี้นะครับ เนี่ยเป็นลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งที่แถมมาให้ก็คือมีดสามารถถอดได้แต่ว่าต้องค่อยๆจับกลัวหักนะฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าต้องเสียบไว้ตรงไหนอะ ต้องดูแบบอะ มันอาจจะวางอยู่แถวๆเนี้ยประมาณอย่างเงี้ยเนี่ยใส่ประมาณอย่างเงี้ยมั้งค่อยว่ากัน ดูอันนี้ก่อน นะครับ นี่คืออะไรเอ่ยแขนหรือเปล่า เป็นแขนนะครับโอ้ให้มา2อันเลย part สำหรับ part แขนมีอะไรไหมหมดแล้ว นี่นะครับสำหรับแขนซ้ายใช่ไหมแขนซ้ายนะครับของ Monkey D. Luffy ก็มีให้2อันนะครับเป็น2 part เป็นอันนึงเป็นเครื่องฮาคิธรรมดานะฮะไม่รู้ว่าชัดเจนหรือเปล่ารูป นี่กำหมัดนะครับ แบบเครื่องฮาคิมาส่วนอีกอันนึงเนี่ยเป็นฮาคินะครับแล้วก็มีไฟ นี่ล้อมรอบมืออาจจะเหมือนเป็นพลังแบบท่าเจ็ตฮอคนะฮะ นี่สวยงามนะครับสวยงามมากๆลองใส่ดูซิ ว่าเป็นยังไงเป็นแม่เหล็กหรือเปล่าหรือเป็นอะไร อันนี้เหมือนไม่ได้เป็นแม่เหล็กนะฮะ ก็กดลงไป อาจจะไม่ค่อยแน่นมากเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับออกมาแล้ว นี่ อาจจะไม่ค่อยแน่นมากเท่าไหร่ ถอดได้ง่ายนะ ถ้าธรรมดาเป็นไง เป็นอย่างนี้นะครับ จริงๆผมก็ชอบ part ที่มัน เล็กๆแถมมาเยอะเลยนะเพราะตอนเก็บกลัวจะหาย แต่อันนี้น่าจะสวยกว่านะเพราะว่าดูมีลูกเล่นมีอะไรมากกว่าเดิมนะฮะ แล้วลองมาใส่ดูซิประกอบกับฐานบัลลังก์เป็นไงบ้าง ลงไป ชึบ นี่อ๋อเหยียบมงกุฎด้วยนะถ้าเวลาเสียบปุ๊บจะกลายเป็นแบบเหยียบมงกุฎทันทีนะครับ เท่มากๆเลย นะครับลูฟี่ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะฮะ สำหรับงาน เรซิน WCF ตัวนี้นะ แต่ยังไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวเนี้ยใส่ตรงไหนนะ เดี๋ยวไปดู ในแบบก่อนว่าใส่ตรงไหน เหมือนจะวางอยู่ข้างๆเนี่ยไม่แน่ใจ มันก็ไม่มีล็อกมีอะไรให้เราดูให้เราเห็นด้วย เดี๋ยววางอย่างนี้ก็ได้ แบบนี้ก็แล้วกันนะ อย่างนี้พอได้ไหม ก็ยังโอเคใช่ไหม สวยงามนะครับถือว่าสวยงามความสูงเนี่ยประมาณดูกันนะ นี่เอาไป ความสูงประมาณเท่าไหร่เอ่ยประมาณ15เซนนะครับ15เซนติเมตรนะฮะ ความกว้างก็อยู่ที่ประมาณ10เซนเองก็เป็น10คูณ15เซนนะครับประมาณนี้ โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปชมภาพสวยๆหลายๆมุมของ Monkey D. Luffy งาน G5 ตัวนี้กันเลยนะครับ ก็ได้ดูกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะฮะ Monkey D. Luffy จากค่าย G5 Studio นะครับก็เป็นสเกล WCF นะฮะได้มาจากการสุ่มบิงโกนะฮะก็ถือว่าสวยงามมากๆสำหรับตัวนี้นะถือว่าเท่เลยเดียวแต่แอบชอบตัวเกียร์4มากกว่านะ <laughs> ขายไปแล้วนะครับตัวนี้ก็อาจจะยังเก็บไว้ก่อนเนาะแล้วดูว่ามันสวยเนาะนะอะไรแบบนี้แต่แตกถ้าแตกลายนี่น่าจะยาวแล้วแต่น่าจะเรซินอาจจะมาเยอะกว่านี้นะครับนี่สวยงามมากๆเมื่อกี้ลืมให้ดูการ์ดนะครับก็การ์ดเป็นเบอร์ number 271นะครับนี่ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นหน้าของลูฟี่นะ เห็นหมัดก็เป็นแบบเป็นตัวนี้นี่แหละเป็นหน้าของไอ้เจ้าตัวโมเดลเรซินนี่แหละนะครับ number ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ217นะ เดี๋ยวไปแทงหวยกันนะ ด้านหลังก็ G5 Studio เหมือนเดิมนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่อง Image Head Channel ไว้ให้ด้วยนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกันไว้ให้ด้วยนะฮะแล้วก็มีเพจใน Facebook นะครับชื่อว่า Image Head TH นะเข้ามาพูดคุยกันมากขึ้นได้นะเกี่ยวกับเรื่องของเล่นโมเดลหรือว่าแอนิเมชันนะครับยังไงวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ